قال كذلك قال ربك هو علي.
เสียงท่วงทำนองอันไพเราะของบทบัญญัติแห่งศาสนาอิสลาม ดังกังวานไปทั่วงานเมาลิดกลางจังหวัดยะลา ประจำปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีผู้แทนจาก 14 จังหวัดภาคใต้เข้าร่วมการทดสอบการอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน ทั้งชายและหญิงอย่างคับคั่ง งานเมาลิดกลางจังหวัดยะลาในปีนี้ ได้รับเกียรติจากนายอรุณบุญชม จุฬาราชมนตรี มาเป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญที่จัดขึ้น เพื่อสืบสานและส่งต่อศรัทธาอันดีงามของชาวมุสลิม สำหรับชาวมุสลิมแล้ว คัมภีร์อัลกุรอาน ถือเป็นธรรมนูญและบทบัญญัติแห่งชีวิต เป็นคัมภีร์ที่มอบทางนำเพื่อให้การดำเนินชีวิตประสบความสำเร็จ ด้วยเหตุนี้ อบจ.ยะลา จึงเล็งเห็นความสำคัญของการเรียนรู้และการอ่านอัลกุรอานมาโดยตลอด ที่ผ่านมา อบจ.ยะลา ได้ให้การสนับสนุนการเรียนการสอนด้วยระบบกีรออาตี และจัดเวทีให้เยาวชนได้แสดงความสามารถ เพื่อปลูกฝังให้เด็กรักการอ่าน และสามารถอ่านอัลกุรอานได้อย่างถูกต้อง จนนำมาสู่ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการจัดโครงการทดสอบการอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน ระดับ 14 จังหวัดภาคใต้ ฮิจเราะห์ศักราช 1447 ขึ้น เพื่อสืบสานเจตนารมณ์และศรัทธาอันดีงามนี้ต่อไป
งานเมาลิดกลางจังหวัดยะลา ปีฮิจเราะห์ 1447 ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาได้ร่วมบูรณาการกับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลา และหน่วยงานต่างๆประมาณ 20 หน่วยงาน ก็มีกิจกรรมการทดสอบคัมภีร์อัลกุรอาน 14 จังหวัดภาคใต้ เป็นการคัดเลือกตัวแทนของภาคใต้ไปแข่งขันในระดับประเทศในงานเมาลิดกลางที่กรุงเทพมหานคร กิจกรรมที่ 2 ก็คือการท่องจำอัลกุรอานเพื่อเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งขันท่องจำอัลกุรอานในกลุ่มประเทศมุสลิม การอบรมสัมมนานะครับของมุสลิมะเราก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของบทบาทมุสลิมะในการที่จะช่วยพัฒนาท้องถิ่นและก็ช่วยในการสร้างสันติสุขในพื้นที่ กิจกรรมที่ 4 ก็จะเป็นนิทรรศการซึ่งแสดงถึงวิถีชีวิตอัตลักษณ์ประเพณีของท้องถิ่น เป็นนิทรรศการแบบมีชีวิต
อบจ.ยะลา ได้ร่วมมือกับงานเมาลิดกลางจังหวัดยะลา ซึ่งถือเป็นประเพณีสำคัญทางศาสนาอิสลาม เพื่อเฉลิมฉลองและเชิดชูเกียรติประวัติอันดีงามของท่านศาสดานบีมูฮัมหมัด ในการจัดงานทดสอบการอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน การจัดงานครั้งนี้เป็นการกระตุ้นให้พี่น้องชาวมุสลิม ตระหนักถึงคำสอนอันทรงคุณค่า และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อพัฒนาจิตใจ และสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมได้อีกด้วย อบจ.ยะลาได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมนี้มาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 8 แล้ว โดยรับผิดชอบการจัดการทดสอบการอ่านอัลกุรอานระดับ 14 จังหวัดภาคใต้ ซึ่งผู้ชนะเลิศในแต่ละประเภท จะได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศ และก้าวต่อไปสู่ระดับนานาชาติ สรุปผลการแข่งขันการอ่านอัลกุรอานระดับภาคใต้ ประจำปี 2568 ประเภทเยาวชนชายชนะเลิศ ได้แก่ผู้แทนจากจังหวัดยะลา ประเภทเยาวชนหญิง ชนะเลิศได้แก่ ผู้แทนจากจังหวัดสตูล ประเภทประชาชนชาย ชนะเลิศได้แก่ผู้แทนจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประเภทประชาชนหญิง ชนะเลิศได้แก่ผู้แทนจากจังหวัดนราธิวาส
ก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่วันนี้ไม่คิดว่าผมจะได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ ก็เกินคาดนะครับ ขอให้มีความสม่ำเสมอในการ ฝึกซ้อมและก็การเอาใจใส่นะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราทำทุกวันเนี่ยมันก็จะไปสู่เป้าหมายได้ง่ายขึ้น แล้วก็มันก็จะสำเร็จได้ง่ายขึ้นครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์มากๆเลยนะคะที่จริงก็ไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะแต่มันก็เป็นเหมือนเป็นความโชคดีของเรา ที่อัลลอฮ์ให้เมื่อวานเนี่ยเราอ่านดีนิดนึงอ่านดีไม่มีผิดเพี้ยนตรงไหนค่ะก็เป็นโชคดีของเราที่ได้รับรางวัลวันนี้ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากแบบว่าสิ่งที่เราพยายามมาหนักก่อนที่จะมาแข่งนี้ก็แบบว่าขอบคุณมากๆขอบคุณตัวเองที่แบบตั้งใจ
ค่ะดีใจมากๆทำเต็มที่แล้วแต่ก็ไม่ได้หวังให้ว่าจะได้ที่หนึ่งหรือว่าอะไร ก็ขอบคุณนะคะที่แบบ คอยอบรมที่แบบสอนให้ได้มาถึงขนาดนี้ก็ ขอบคุณมากๆค่ะ
นอกจากการแข่งขันการอ่านคัมภีร์อัลกุรอานแล้ว งานมาริกลางจังหวัดยะลาประจำปีนี้ ยังจัดให้มีกิจกรรมการทดสอบท่องจำคัมภีร์อัลกุรอานในประเภทต่างๆ ได้แก่ 10 ยุทธ 20 ยุทธ และ 30 ยุทธ เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมให้เยาวชนและพี่น้องชาวมุสลิมทุกคน ตระหนักถึงความสำคัญของการอ่าน การท่องจำ และการศึกษาความหมายของหะดีษซึ่งเป็นวจนะของท่านศาสดานบีมูฮัมมัดกิจกรรมเหล่านี้มุ่งหวังให้ผู้เข้าร่วมสามารถนำหลักคำสอนไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ขัดเกลาจิตใจ และเป็นคนดีของสังคมต่อไป อบจ.ยะลาให้ความสำคัญกับการทำนุบำรุงศาสนาอิสลามอย่างต่อเนื่อง โดยใช้มิติทางศาสนาเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่สะท้อนอัตลักษณ์ของท้องถิ่นผ่านกิจกรรมทางศาสนาต่างๆ เพื่อสร้างความเลื่อมใสศรัทธาและนำมาซึ่งความสันติสุขของทุกคนในสังคมอย่างยั่งยืน